ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆัง อภิปูชยามะ
สังฆัง อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ซึ่งคุณพระสงฆ์
ซึ่งคุณพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
มาตาปิตาคุณัง
มาตาปิตาคุณัง
อาจาริยคุณัง
อาจาริยคุณัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ซึ่งคุณบิดามารดา
ซึ่งคุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ว่าพร้อมกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวาก
ขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง
นะมัสสามิ สุปะฏิปัน
โน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ